สวัสดีครับ อันนี้ก็เรามาดูกันนะครับ เป็นแหวนสมัยอยุธยานะครับ ของแท้แน่นอนครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูประวัติแต่ละวงกันนะครับ เดี๋ยววางตรงนี้กระดาษดีๆ ประวัติแต่ละวงก็เดี๋ยวบอกที่มากันนะครับ สวยมากครับ วงนี้นะครับได้ที่อำเภอ จังหวัดอ่างทองนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ หน้าวัดเกตชัยโยครับ ดำน้ำครับ ดำน้ำ ไม่เคยเห็นแหวนสมัยอยุธยาหางหงส์วงใดที่ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่ถึงขนาดแบบสวยอ่ะ ใหญ่และสวยด้วยนะครับ ใหญ่มากๆครับ เป็นวงที่ขนาดใหญ่มากครับ เดี๋ยวให้ดูไม้บรรทัดวัดให้เห็นเห็นกันเลยนะครับ นี่ครับ หน้ากว้างของแหวนนะครับ ผมไม่เคยเจอแหวนสมัยอยุธยาที่สวยอ่อนช้อยนะครับ แล้วดูสิครับว่าใหญ่ขนาดไหนนี่ดูหน้ากว้างนะครับ เกือบสามเซนนะครับ ใหญ่มากครับ สวยแบบ อธิษฐานไว้ครับ อยากได้มานานแล้วแบบ อันนี้คือดำน้ำคาบผูกเก่ามากครับ นะครับ เก่ามากไม่กล้าล้างครับ ส่วนวงนี้ก็จะได้ที่สิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรี ก็เป็นที่นาชาวบ้านครับ นะครับ ศิลปะสวยมากครับ วงนี้สวยมากครับ วงนี้เป็นไพฑูรย์ตรงกลางนะครับ สมัยก่อนน่าจะเป็นพลอยที่นิยมมากที่สุดก็คือไม่ไพฑูรย์ก็เป็นโกเมนนะครับ เพราะว่าหาง่ายนะครับ อันนี้เช็คเปอร์เซ็นต์ทองมาหมดแล้วนะครับ มีแค่ส่วนประกอบของสองส่วนนะครับ ทองกับเงินครับ ส่วนใหญ่แบบเปอร์เซ็นต์ดีมากครับ อันนี้ก็ได้ที่ อันนี้ได้ที่อยุธยาแม่น้ำอยุธยา มาแบบนี้เลยครับ นะครับ ก็มีมาให้ชมกันนะครับวันนี้ครับ ยังไงก็ประทับใจวงนี้มากๆครับ ดูครับดู สวยงามครับสวยงาม